สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกท่าน หนูนั่งตรงนี้ลูกนั่งก่อนลูกนั่งก่อน วันนี้นะคะน้องหนามเตยนะคะก็เมื่อเช้านี้ได้หยิบเลขลอตเตอรี่ให้ไปแล้ว1ใบนะคะ แต่วันนี้นะคะซึ่งหวยก็จะออกพรุ่งนี้เนาะสาวดำก็ ได้จุดธูปนะคะกับแม่น้องโอ นะคะ น้องโอกับน้องหนามเตยนะคะได้จุดธูป9ดอก แล้วก็ อธิษฐาน บอกให้ปู่เจียงมาดลใจให้หยิบเลขนะคะ ในกระมังเนี่ยนะคะเดี๋ยวให้ท่านดูเดี๋ยวปล่อยไปเนี่ยในกระมังเนี่ยนะคะ <laughs> นะคะเนี่ย มีเลข1ถึงเลข0นะคะ เพื่อที่จะให้น้องหนามเตยเขาหยิบนะคะ น้องหนามเตยเขาหยิบนะคะท่านผู้ชมเพราะว่า ท่านอาจจะมาไม่ได้นะคะ เพราะว่าได้มาบอกน้องหนามเตยไว้ครั้งนึงใช่ไหมว่าจะ ไม่ได้มาอยู่ด้วยใช่ไหม
ปู่ไม่มาบอกเลยค่ะ
อ๋อที่ว่าตอนนั้นไงที่ลูกบอกว่า ไม่รู้ปู่จะมาหรือเปล่าใช่ไหมที่ลูกหนูพูดอะจำได้ไหม ว้ายไปเอาออกลูกดูไอ้นั่นมันไปแย่งน้องเมียกินลูก
หยุด ข้าวสาร
ตีเลยข้าวสารตีเลย ตีเลยไปแย่งอาหารเขาน่ะ
หยุดหยุดโบต้องโบต้อง
ตีเลยตีเลยดื้อน่ะตีเลยเพี้ยเลย
ไม่ใช่พี่บอลนะคะ
ใช่ นี่พี่หนามเตยนะ พี่หนามเตยตีแล้วเห็นไหมนั่นไปอีกแล้วอีกแล้วลูกอีกแล้วอีกแล้ว จับขา ออกมาเลยจับขาออกมาเลย จับออกมาเลย มาหิ้วสองขาหน้ามาเลยลูก มา เอาไปโน้นลูกจับมาแบบนั้นแหละเอาไปโน้นเลยลูกนู้น
อย่ากัด
อย่ากัดนะ นี่เห็นไหมเห็นไหมดู มาโอ้น้อง <laughs> เจ้า
เมื่อวานนี้ก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ
จะเดินลูกเราดึงไปนู่นดิดึงไปนู่นดิดึงไอ้เจ้า ไอ้
ข้าวสาร
ข้าวสารไปสิดูว่าไอ้สิงขอนจะทำยังไงแล้วทำท่าตีอะนะไอ้ดึงไปเลยนู่นจับลากไปนู่นไปตีโต๊ะนั่นลูก บอกอย่าดื้อนะอย่าดื้อ
อย่าดื้อ
อย่าดื้อนะอุ้มนี่นั่น <laughs> เอามาดู ดูเจ้าสิงขอนไปโอ้น้องดู พอว่าตี
รักน้องมากค่ะ
รักน้องมากเลยพอเราตีแตะน้องปั๊บนี่โอ้ยจะไปเลียเลย เลียเลยนะ สิงขอนนะ โอ้ยเดี๋ยวตัวเองนะจะได้โดนตีละสิงขอนในบาทนี้
ใช่
<laughs> ค่ะท่านผู้ชม
พอพี่โดนตีน้องก็จะ พี่เป็นอะไรไหมไอพี่น้องก็จะมาปีนแล้วก็แหละ แบบพี่
เหรอแล้วข้าวสารนั่นเหรอลูกข้าวสารก็ไปดูพี่เหมือนกันเวลาพี่โดนตีน่ะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้ จ้ะเมื่อเช้านี้หนูไปโรงเรียนแล้วหยิบลอตเตอรี่อันนั้นหนูไปหยิบเองใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็ฝากพ่อมาใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อจ้ะ
หนูเอาไปโรงเรียนไม่ได้กลัวหายค่ะ
อ๋อกลัวหายเนาะเลยฝากพ่อมาให้คุณยายใช่ไหมลูก
ค่ะเพราะว่าอยู่โรงเรียนเพื่อนหนูอ่ะมีแต่นิสัยไม่ดีชอบขโมยของเพื่อน
อืม เหรอ
ค่ะ หนูก็เลยไม่อยากเอาไปโรงเรียน
อ๋อ กลัวเพื่อนขโมย
ขนาดบัตรประชาชนหนูยังไม่กล้าเอาไปเลยค่ะ
เหรอกลัวหายแล้วลูก
ค่ะ ที่จริงทุกคนเขาจะเอาไปได้กันหมดแต่ว่า
อืม ลูกไม่เอาไปเนาะดีแล้วลูกเราป้องกันไว้นะลูกเนาะ
ค่ะ
อ่ะทีนี้เมื่อกี้นี่ถามหน่อยลูกว่าลูกไปจุดธูปอธิษฐานบอกพ่อบอกปู่เจียงว่ายังไงบ้างจ้าเล่าให้แฟนคลับฟังหน่อยลูก
แม่บอกว่า
จ้า
ให้พูดกับปู่หนูก็บอกว่า ปู่คะหนูอยากได้บ้านปู่ทำไมเงียบจังปู่ไม่มาหาหนูเลยหนูก็บอกไปอย่างนี้ สักพักได้ยินเสียงไอ้ แบบ ไอ้ ร้อนนะคะแบบ
แบบไหนลูก
ร้อนมากขนลุกค่ะ
อ๋อหนูขนลุกเลยเหรอลูก
ค่ะ
ร้อนแบบไหนคุณย่าไม่เข้าใจ
ร้อนก็แบบขนลุกอะค่ะคือ
อ๋อ
เสียงแบบ อู้แบบนี้ค่ะเสียงมันลมอะ
อ๋อ อ๋อ
แต่หนูยังไม่เข้าใจว่าเอ๊ะปู่ทักทายเราเหรอหนูก็คิดในใจค่ะ
อ๋อ เหมือนกับว่าปู่รับรู้เนาะลูกเนาะ
ค่ะ
เหมือนกับปู่เกี้ยงรับรู้ใช่ไหมลูก
ค่ะ
อืมหนูบอกว่า นั่นนั่นนั่นไปแม่ลูกไปแม่นุ่นน่ะข้าวสารนะลูก รุ่นน่ะข้าวสารกินละไปแม่ลูก
เขา
ไปแม่ตีเลยลูกตีเลย คุณย่าอนุญาตตีเลยตีข้าวสารเลย ตีเลยลูก อนุญาต
นี่
ตีออกมาเลยตีออกมาเลย ไปกินของน้องหมดแล้ว
จะยอมไหม
อืม มานี่เอามาไกลๆเลยกินของน้องหมดเลยกินของน้องหมดเลย
ดี ยังไม่หมดค่ะ
เอามานี่ลูกเอามานี่เอามานี่เอาอาหารมานี่ลูก ไปกินของน้องหมดเลย
ค่ะ คุณย่าเขาเอาไว้ตรงนั้น
จ้า ไม่จะเอาไว้กับคุณย่านี่แหละเดี๋ยวลองมากินกับมากินให้คุณย่าเห็นดูสิ
อ๋อค่ะ
<laughs> เราจะโดน <laughs> ค่ะ แล้วหนูบอกปู่ว่าหนูบอกปู่ไหมว่าให้มาบอกหนูด้วยหนูอยากได้บ้าน
ค่ะ
บอกไหมลูก
ค่ะ
บอกปู่แล้วใช่ไหม ว่าให้มาบอกนะลูกเนาะ ทีนี้ให้หนูยกกันตั้งจิตอธิษฐานนะไหนหนูพูดเลยลูกบอกพ่อปู่บอกปู่เลยบอกปู่เกี้ยงเลยว่าให้มาหยิบใส่มือให้หนูหน่อยนะลูกนะขอ3 ตัวนะ
ค่ะ
หนูจะฝากแฟนเอาให้แฟนคลับแฟนคลับเขาถูกเขาก็จะได้ส่งเงินมาให้น้องหนามเตย ไว้เป็นทุนการศึกษาเนาะลูกเนาะ เอาลูกเอาอธิษฐานไหนตั้งอธิษฐานตั้งนะโมสามจบก่อนแล้ว ไหนตั้งนะโมสามจบเป็นไหมลูก
ไม่
ไม่ได้ตั้งไม่เป็นอ๋ออยู่โรงเรียนไม่ครูไม่สอนเหรอลูกดูหนูจำไม่ได้
ไม่ค่ะให้เขียนหนังสือแล้วก็
อ๋อ อ๋อ
ไอสวดมนต์แบบอันนี้ค่ะ
อ๋อสวดมนต์เอาโอเค โอเคลูกอธิษฐานเอาบอกปู่ซะยกขึ้นยกขึ้นเดี๋ยวเราบอกปู่ว่าปู่มาจับให้หนูหน่อยนะ
ปู่คะมาจับให้หนูหน่อยหนูอยากได้บ้านเพราะว่าหนูจะให้แฟนคลับ คาปู่มาหยิบใส่มือให้หนูหน่อยนะคะ
สาธุเดี๋ยวลูกสาธุสาธุ
สาธุ
สาธุ
ค่ะ
สาธุ3 ครั้งลูก
สาธุสาธุค่ะ
มาจับขึ้นมาลูกจับแล้วเอายื่นให้คุณยาย <laughs> เอาฝากแฟนคลับ คนหรือยัง คนแล้วนะ เอามา โอ้ท่านผู้ชม นี่นะคะน้องหนามเตยจับได้เลข9นะคะเนี่ยค่ะ จับได้เลข 9
เก้าเหรอคะ
จับได้เลข9นะคะท่านผู้ชมเนี่ยค่ะ ได้เลข9เอาใบแรกนะเดี๋ยวก่อนนะลูกนะ
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
จับได้เลขเดิมจับใหม่ได้ไหมคะ
ไม่ได้ลูก
อ๋อ
จับเลขไหนก็ต้องเลขนั้นเลยลูก จับมาอีกใบหนึ่งลูกฮะ ตั้งจับมาเลยลูกจับเยอะนะคุณยายเลย เมื่อกี้น้องหนามเตยจับได้เลข 9นะคะ
นี่ค่ะ
ใบเลขที่2แน่แน่ เลขที่2นะคะแปมแต้มแต้นออกมาแล้วจ้า ค่ะท่านผู้ชมออกมาแล้วใบ
เลขแป
ได้เลข8 จ้า
ด ไล่กันเลยค่ะ
เลข8นะคะท่านผู้ชมน้องหนามเตยจับได้เลข8นะคะทำไมเป็นมัวมัว ได้เลข8นะคะท่านผู้ชมเลข8จ้าอ๋อทำไมมันก็เป็นมัวมัว ได้เลข8ค่ะท่านผู้ชมน้องหนามเตยจับได้ใบที่2ได้เลข8นะคะ
ต่อไปจะไปอะไรนะ
แสดงว่าชอบเหรอ ได้เลข 8 จ้า
ต่อไปจะเลขอะไรนะ
ใบที่1ได้เลข9ใบที่2ได้เลข8ค่ะท่านผู้ชมอย่าเล่นกันสิงขอน สิงขอนครับ สิงขอนอย่าเล่นกันลูกมาเอามาให้แม่เร็ว
ค่ะ
ค่ะธรรมชาตินะคะท่านผู้ชม
ขอให้ได้เจอเธอ
แพมแพมแพมเลขที่3หยิบมาเลยลูกใบที่3เลขที่3นะคะ น้องหนามเตยเต็มเต็มแถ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 ม <laughs> ออกมาแล้วเลขที่1โอ้ยรางวัลที่1เลขที่ออก <laughs> อ้าว แป๊บ
เลขหนึ่ง
ได้เลข1ท่านผู้ชมนะคะน้องหนามเตยจับได้981นะคะ เนี่ยค่ะท่านผู้ชม
เก้าแปดหนึ่ง
นี่ค่ะ จ้ะท่านผู้ชม นะคะ
ขอให้ยอมเถอะค่ะ
มาเอาแม่อยู่ในละลูกอันนั้นคือน้องหนามเตยเขาจับได้ใบแรกก็คือเลข9นะคะ ใบที่2ก็คือเลข
แปดไปที่สาม
8ค่ะ ใบที่ 3ก็คือเลข 1นะคะท่านผู้ชม
เลขหนึ่ง
ไหนละอยู่ไหนละลูกเอามาดูที่ว่า
อยากได้เลขเจ็ดค่ะ
ไหนอ่ะ อ๋อท่านผู้ชม นะคะก็สรุปแล้วน้องหนามเตยก็ได้981นะคะ981ท่านผู้ชมไหนอยู่ไหนล่ะลูกไหนเปิดดูดิไหนเลขไหนเลข9อยู่ทางไหนล่ะ
นี่ไงคะ
อ๋อจับได้เลย
เช่เลข2เลข 2เลข 9เลข3
เลขสอง ไม่ดูที่ลูก
9หยุดใส่ละ นี่ค่ะ
ได้แล้วนี่ค่ะท่านผู้ชม จ้ะ เอาอันนี้เลข5ลูก
ฮะ
เลข5แต่นี่ลองแกะเคลียร์นี้ดูดิ อ่ะ เคลียร์
ลืมดูตรงนี้
ได้
เลข7
นี่อันนี้แน่นอนลูก สิงคอน
เลข10ค่ะ
อ่ะ
เลข10ค่ะ
อ้าวแล้วเลข9แล้ว
เนี่ยเปิดต้องเปิดทุกอันค่ะ4 ค่ะ
หนี มา
ไม่เอาไม่เอา
ข้าวสาร ไม่เอานะ
เดี๋ยวคุณย่านี่ค่ะ9
เจอแล้วค่ะท่านผู้ชมเนี่ยนะคะ
อันนี้ 0ใช่ไหมคะเนี่ย
นี่นะคะแฟนคลับที่รักทุกๆท่านเนี่ยค่ะ
อันนี้ 6
น้องหนามเตยเขาหยิบใบแรกนะคะได้เลข9
9ใบที่2ได้เลข
เลข 8ค่ะใบที่ 3
8 ใบที่3 ได้เลข1ค่ะ
จ้าขอบอกแฟนคลับลูกขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะคะ
ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ
ค่ะเห็นไหมคะนี่ท่านผู้ชม8ไอ้981ท่านผู้ชมค่ะ
981ขอให้ออกนะคะ
ค่ะน้องหนามเตยจับได้ 981นะคะ <laughs> เนี่ยนะคะ981ท่านผู้ชม ขอทุกๆท่านโชคดีนะคะน้องหนามเตยก็
โอ้ 9 8
จับให้แล้วค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
<laughs> ขอให้โชคดีนะคะผมที่
ขอให้โชคดีนะคะ
<laughs> น่ารักมากเลยค่ะท่านผู้ชม ค่ะ
อะไรกันเลย
ชอบไหมลูกชอบไหม
ชอบค่ะ
อ๋อชอบเหรอลูกอ่ะโอ้ที่ลอตเตอรี่ไม่มีแล้วเนาะลูกเนาะ
โอ้
อันนี้มองกล้องหน่อยสิจะได้นั่น ยิ้มสวยๆ ยิ้มไม่เห็นฟันด้วยยืดตัวขึ้นอีกนิ